มันมันหยุดดิ
<laughs> มันก็ยังหยีขางรวบแพงเลยพี่ แต่คนเนอะ
อืม ตอง
บอ มาเบิ่งท้อง
อันไปถามผู้ใหญ่บ้านก่อน ว่ามันนี้มัน
ถามมังได้
ถามว่ามันนี้มันหยุดดิ
อืมมันนี่บ่หยุดดอกมันนี่วันอังคาร
เออ
เจ้าไปบ่ได้วันอังคารนะเขาไปเจ้าไปจะต้องไปแต่วันจันทร์อย่างเดียวจะไปเข้าใจบ่จะเป็นจะเกิดวันหยังก่อน
เออ วันอาทิตย์
จะเกิดวันอาทิตย์จะต้องไปกับวันจันทร์เพราะว่าวันอาทิตย์เป็นมีดกับจันทร์นั่นสิจะต้องไปวันจันทร์อย่างเดียวเข้าใจบ่วันอาทิตย์เป็นยุราชการ
เออ เออ อันพอผู้ใหญ่เล่าอั่น ไปบ่
ไปวันจันทร์นะเราไป
เออ อัน อัน
<laughs> โอ้ยพุทธาแป้งไอ้เจ้าแม่เอ้ย
ก่อนนะท่า
<coughs> เจ้าท่าตี
เออ
อืม
ถามพ่อผู้ใหญ่ก่อน
เจ้าคือท่าหน่อยแต่เพียง อันนี้ท่าไม่ดูเร็วท่าไม่ดูเร็ว อันนี้เอา เนี่ย แป้งเราเป็นตาสั่งว่าสัน อันนี้ท่าไม่เอาท่าไม่ท่าดีๆอืมสาเคกาเมจรุเปติระตะเตระตะเมง สาธุเด้อ
อัน
ให้พอเรียกสองตัวสามตัวอยู่หนาแล้วเด้อ
อ่ะ
เราสมรักษาแล้วที่พ่อแม่ค่อย
อัน อัน พ่อผู้ใหญ่แล้ว
พอแล้ว
เออ พ่อผู้ใหญ่ไปเลย
โอ้พอแล้วแล้ววะเตรียมอันนี้มาบอกข่าวเตือนมาเนี่ย
เออ อืม
ใจนายกสิจากไปโดยอัตโนมัติเป็นบอ
เออ เออ
มาส่งข่าวรอบนี้รอบที่เท่าไรแล้ว
รอบที่สี่
รอบที่สี่
อืม
สิมาอีกบอ
มา
ขันมา <laughs> เวลาเดียว
อันไปถามพ่อผู้ใหญ่กัน
เออไปถามซาง
เออ
ไปอ่านไลน์ไปถามผู้ใหญ่เจ้านักสิมาไม่เด่นบ้างเออที่ถ่าทายเด้อ โอแชม